สำหรับใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตกันอยู่นะครับผมอาจจะเจอว่าพอลองไปดูช่วงของราคาที่มันคุ้มๆแล้ว กลายเป็นว่าเฮ้ยมันใช้ได้แค่เอาไว้ทำงานอย่างเดียวเล่นเกมไม่ไหว เสียงก็ไม่ค่อยดีแถมบางทีก็จอเล็กไม่ละเอียดนะครับหรือถ้าเกิดอยากได้ตัวที่ครบๆหน่อย ก็กลายเป็นว่าราคาสูงเกินไป ตอนนี้ครับเรามีตัวเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์อยู่ตรงกลาง ราคาก็ดีด้วย สเปคก็ดีด้วยนะครับ นั่นคือ Honor Pad เก้า ตัวนี้ครับ สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัดและพวกเราทีม droidsans นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับสู่โลกความจริง กลับมาทำงานทำการกันหลังจากหยุดพักไปในช่วงสงกรานต์นะครับ และตอนนี้เราก็มีแท็บเล็ตนะครับ ตัวใหม่จากทาง Honor ที่เพิ่งจะเปิดวางขายกันไป แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้ราคาดีจริง แถมสเปคโดยรวมจากที่ลองใช้งานมานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นแท็บเล็ตตัวคุ้มนะครับ ราคาประมาณหมื่นเดียว แต่ว่าได้หน้าจอใหญ่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดคือ สองจุดห้า เค นะครับ แสดงสีสันระดับพันล้านสีด้วยนะครับ แถมยังมี refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างก็อยู่ระดับ ห้าร้อย nit เลยครับ ซึ่งเจ้า Honor Pad เก้า นะครับ ตัวนี้นอกจากได้จอใหญ่สีสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อน นี่ นี่ครับ ดีไซน์ตัวเครื่องที่เป็นเมทัลลิกนะครับ แข็งแรงทนทาน และถ้าเกิดสังเกตนะครับ ที่บริเวณรอบๆตัวเครื่อง เฮ้ย มันจะมี speaker grille นะครับ หรือว่าช่องลำโพง ตรงฝั่งนี้มีสอง ถัดมาฝั่งนี้ มีอีกสองครับ ตรงกลางนี่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C เนาะ แล้วก็ด้านล่างครับ มีอีกนะครับ เพราะว่าตัวของ Honor Pad เก้า เนี่ย มีการใส่ลำโพงมาให้ถึง แปด ตัวนะครับ ก็แบ่งเป็นทั้ง Woofer แล้วก็ Tweeter นะครับ ผสมผสานกัน เพื่อมิติของเสียงแล้วก็ความลึกรายละเอียดเนี่ยมันครบและก็ชัดเจนมากขึ้นครับ โดยระบบเสียงเนี่ยก็มาพร้อมกับ surround สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นครับทั้งเรื่องของการเล่นเกมครับก็จะได้มิติของเสียงที่กว้างและก็รอบทิศทางมากขึ้น ถ้าเป็นพวกเกมในสไตล์ เอฟ พี เอส Survival นะครับ เราก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าครับ ถูกทิศถูกทางมากขึ้นใช่ไหม ส่วนการดูหนังหรือฟังเพลงนะครับ ก็จะได้มิติของเสียงที่ดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะพวกสตรีมมิ่งนะครับ ดู Netflix คุณไปดูพวกหนังที่แบบมีพวก surround นะ แล้วเปิดลำโพงดังๆ
You will never lose me, Paul Atreides.
คือนั่งอยู่ด้านหน้านะครับ เราสามารถฟังเลยว่าเสียงระเบิดเสียงปืนเนี่ยมันมาจากทิศทางไหนครับ เหมือนกับที่ทางตัวหนังหรือว่าค่ายหนังเนี่ยอยากให้เราได้ยินแบบนั้น และในตัวระบบเสียงครับก็ยังมีการใช้เรื่องของ เอ ไอ เข้ามาช่วยผสมผสานนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราอ่ะดูหนังฟังเพลงก็ได้ความกระหึ่มของมิติไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการประชุมออนไลน์หรือว่าวิดีโอคอลเนี่ยมันก็จะมีการไปเน้นหรือว่าโฟกัสที่เสียงพูดของคนให้มีความชัดเจนมากกว่าพวกเสียงที่เป็น background หรือว่าเสียงที่เข้ามากวนเวลาเราใช้วิดีโอคอล
สงกรานต์นี้ทำอะไรดีอ่ะพี่โอ๊ต
ก็น่าจะพาที่บ้านไปกินข้าว
เฮ้ยหมายถึงงานดิทำคอนเทนต์อะไรดี
อืม อ๋อ รวมมือถือกันน้ำดีไหม
เออวะน่าสนใจ เยี่ยมมากครับ สุดยอดแค่นี้แหละ
เออ โอเคบ๊ายบาย
ส่วนตัวกล้องเองก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานแท็บเล็ตนะครับ คือกล้องหน้าแปดล้านพิกเซล กล้องหลังสิบสามล้าน มี auto focus ให้ใช้งานนะครับ เรียกว่าสำหรับการถ่ายภาพทั่วไปก็พอแชร์ลงโซเชียลได้ แต่ถ้าเกิดแสงน้อยก็อาจจะเจอเรื่องของ noise หรือว่าเรื่องของจุดที่มันเป็นพิกเซลเหมือนกัน อ๋อเกือบลืมไปเลยนะครับ เรื่องของตัวแบตเตอรี่ อันนี้ก็ความจุ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จไวแถมให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์ ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าตอนแรกผมได้เครื่องมา ผมลองอ่ะ test ก่อนแล้วกัน ลองโหลดเกมมาเล่นดูพอดีมันหยุดยาวช่วงสงกรานต์เนาะ ก็เฮ้ยลอง อาร์ วี มาปุ๊บเฮ้ยเปิดกราฟิกสูงได้นะครับ หกสิบ เฟรม ลองเล่นดูบันทึกหน้าจอไปพร้อมกัน ก็เนียนครับ นิ่งเลย frame rate คือ หกสิบ ยาวๆนะครับ แม้จะเป็นจังหวะที่เข้า teamfight ด้วย ส่วนตอนที่มาลอง พับจี นะครับ อันนี้ลองเช็คเรื่องของตัวกราฟิกก่อน ซึ่งตัวกราฟิกในเกม พับจี นะครับ อันนี้เลือกเปิด เอช ดี ได้ครับ แต่จริงๆผมว่าเวลาคนเล่นเกมกันน่ะอยากได้ frame rate ที่มันสูงกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณสามารถจะเลือกตั้งค่าที่โหมดลื่นไหล ถึงจะมี Ultra นะครับ แต่ว่า ตัวของ Honor Pad เก้า ครับ ยังสามารถเปิดกราฟิกระดับ Balance แล้วเล่น frame rate Ultra ได้ เพราะฉะนั้นรายละเอียดของภาพก็จะดีขึ้น แล้วก็ได้ frame rate ที่ลื่นไหลขึ้นด้วยนะครับ พอลองไป สอง เกมติดๆกันนะครับ frame rate โอเค ลื่นไหลไม่ drop นะครับ ก็เลยลองมาเช็คสเปคแบบละเอียด เฮ้ย ตัวนี้มันได้เป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับ ซึ่งชิปตัวนี้ก็เริ่มเปิดวางขายแล้วก็มีใช้บนสมาร์ทโฟนครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะครับ เรียกว่ายังใหม่อยู่เลย แรงผลิตที่ สี่ นาโนเมตรนะครับ มาพร้อมกับ Adreno จี พี ยู เจ็ดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจนะครับที่ว่าเฮ้ยทำไมทั้งตัว พับจี แล้วก็ อาร์ โอ วี เนี่ยเราสามารถจะเลือกเปิด frame rate สูงได้ และค่าเฉลี่ยตอนเล่นเกม frame rate ก็ถือว่านิ่งมากๆด้วย เรียกว่าถ้าเกิดเทียบกับบรรดาแท็บเล็ตในช่วงราคาใกล้ๆกันเนี่ย ผมว่าอาจจะหาตัวที่ได้สเปคทั้งเรื่องของจอ ลำโพง แล้วก็ชิปเซตที่เฮ้ยเล่นเกมได้สบายๆแบบนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ครับพอเห็นว่าเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง เป็นชิป Gen ใหม่นะครับของทาง Qualcomm เราก็เลยมาลองกับ Genshin Impact ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับบรรดาแท็บเล็ตในช่วงราคานี้ ส่วนมากก็คือเปิด Genshin มาก็แค่เข้าไปดูว่าให้มันเข้าเกมได้ไหม แล้วก็ต้องปรับกราฟิกแบบต่ำสุดตลอด lowest แล้วก็แบบ สามสิบ เฟรมอะไรเงี้ยครับ แค่นั้นยังกระตุกเลย แต่สำหรับตัวของ Honor Pad เก้า เฮ้ย ก็เล่นได้นะครับตัวนี้
Witness the power of Guhua.
ส่วนใครที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่าเฮ้ยจริงประสิทธิภาพของเจ้า Snapdragon หก Gen หนึ่ง บน Honor Pad เก้า เนี่ย เอาจริงแล้วมันเทียบเท่ากับชิปตระกูลไหนรุ่นไหน เพราะว่าเราเห็นมันบนสมาร์ทโฟน หรือว่ามือถือค่ายอื่นทั่วไปเนี่ยน้อยมากๆนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ถือว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงนะครับกับตัวของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี เลย เพราะตัวของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับคะแนนมันจะประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ห้าแสนแปดหมื่น ส่วนตัว Snap หก Gen หนึ่ง มันจะประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนหกหมื่น นะครับเรียกว่าหนีกันไม่เยอะ ส่วนเรื่องของ RAM ROM นะครับ Honor Pad เก้า เองก็ยังได้ RAM นะครับมาที่ แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำภายในก็คือให้มาที่ สองห้าหก เลยนะครับ คือสามารถเอาไปใช้ทำงานเปิดฟงเปิดไฟล์กันได้สบายๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะใช้งานแบบเปิดหลายๆแอปเพิ่มเติมพร้อมๆกัน อันนี้ต้องบอกว่ามันจะมีตัวของ RAM Turbo ที่สามารถจะเลือกตีบวก เอาส่วนของตัวหน่วยความจำภายในไปตีเป็น RAM เพิ่มอีก แปด กิกได้นะครับ ก็คือจะเป็น maximum ที่ สิบหก แบบ แปดบวกแปด นะ แล้วก็หน่วยความจำเป็น สองห้าหก ซึ่งในเรื่องของการใช้งานนะครับ Honor Pad เก้า เองก็มาพร้อมกับ Magic ยู ไอ เจ็ดจุดสอง นะครับ แล้วก็ซึ่งตัว Layout ก็จะมีส่วนของตัวแถบ Taskbar ด้านล่างนะครับ เรียกว่าออกแบบมาสำหรับการใช้งานบนแท็บเล็ตด้วย แอปที่อยู่บน Taskbar หลักก็สามารถจะเลือกสลับสับเปลี่ยนได้ครับ ตัวไหนที่เราใช้งานบ่อยก็ลากมาวางข้างล่างแทนได้ อย่างเช่นอาจจะใช้ Facebook เยอะกว่าตัวของธีม แล้วก็ธีมออกมานะครับ แล้วก็เอา Facebook ลงมาแทนก็ได้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น Recent App หรือว่าแอปที่ยังเปิดอยู่หรือเปิดใช้งานล่าสุดนะครับ อันนี้ก็สามารถสลับไปมาได้ เรื่องของการ multitasking หรือแบ่งหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นการที่แบบลากขึ้นมาค้างไว้อย่างนี้นะครับ โดยแบบไหนที่รองรับเรื่องของการแบ่งหน้าจอหรือทำเป็นหน้าต่างลอยนะครับ มันก็จะมีไอคอนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของหน้าต่างเป็น Windows นะครับ อย่างเช่นถ้าจะเป็นตัวของ Play Store อ่าถ้ากดปุ่มนี้ครับ มันจะกลายเป็นหน้าต่างย่อยทันทีนะครับ เราสามารถจะย้ายตำแหน่งครับ เลือกปรับขนาดของตัว floating window ได้นะครับ นี่ย่อลงไป เก็บเอาไว้นะครับ หรือเปิดแบบเต็มจอกลับขึ้นมา ส่วนการแบ่งหน้าจอซ้ายขวาครับทำ multi window เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแอปไหนที่รองรับ มันจะมีแถบด้านบนนะครับ แบบนี้เราก็แตะลงไป ก็จะมีให้เลือกว่าจะแบ่งเป็นจอซ้ายหรือว่าจอขวานะครับ อ่ะลองแบ่งมาพอแบ่งเป็นจอซ้ายนะครับ แอปที่รองรับการเปิดแบบสองหน้าจอก็จะเด้งขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็เห็นว่าตัวนี้ อาร์ โอ วี ก็รองรับนะครับ แต่ว่าผมว่าสเกลน่าจะแปลกๆแหละ อ่ะ ลองพลิก อ่ะ อันนี้ได้ เนี่ยก็จะเป็นสเกลจอบนล่างนะครับ แต่อันนี้รู้สึกว่าอัตราส่วนมันจะไม่ค่อยโอเคอ่ะ ต้องประมาณเนี้ยจะโอเคกว่า อันนี้กูอาจจะแบบว่าจอบนดูไลฟ์ ช่วงนี้เขามีแข่ง อาร์ โอ วี ลีกกันไง แล้วก็ดูไลฟ์ไปนะครับ ส่วนด้านล่างแล้วก็อ่ะเข้าเกมไปด้วยนะครับ เล่นไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็เห็นว่าส่วนของตัวการแบ่งหน้าจอ Multi Window ของบน Honor Pad เก้า เนี่ย ถ้าเป็นแนวนอนเขาแบ่งเป็นจอซ้ายขวา ถ้าเป็นแนวตั้งเมื่อไหร่เนี่ย มันจะกลายเป็นการใช้งานจอบนกับจอล่างโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่สามารถจะเลือกสลับเปลี่ยนอะไรตรงนี้ได้ ซึ่งจริงๆก็เป็นสัดส่วนที่โอเคอยู่แล้วนะครับ ก็คืออ่ะเป็นแนวตั้งก็ต้องบนล่างแหละ ถูกไหม เพราะพื้นที่มันเป็นส่วนบนกับส่วนล่างแบ่งแยกกันชัดเจน คือจะแบ่งซ้ายขวาแบบบางยี่ห้อก็ดูประหลาดเกินไป <laughs> ส่วนการสลับแอปพลิเคชันนะครับ จะเป็นจอบนล่างหรือว่าซ้ายขวานะครับ เราก็สามารถใช้ตัว แท็บบ้านบนนะครับนี่ครับมาสลับอ่ะเปิดเป็นเกมเต็มจอ แล้วก็เอาตัวนี้เป็นหน้าต่างย่อยก็ได้นะครับ แบบเป็นหน้าต่างลอยขึ้นมาเลยอย่างนี้ นี่ นะครับก็คือจะใช้ตัวของแถบด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นตัวควบคุมเรื่องของการทำ multitasking multi window นอกจากหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วแล้วนะครับลำโพง แปด ตัว ชิปเซ็ต Snapdragon ที่เฮ้ยเล่นเกมได้อยู่นะ กับแท็บเล็ตที่ราคาหมื่นนิด ๆ เท่านั้นนะครับ อันนี้คือ Honor ก็เพิ่มความคุ้มเข้ามาด้วยนี่ครับ Honor Pencil นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมของทาง Honor นะครับ ที่ ขายมาพร้อมกับในเซตของ Honor Pad เก้า ที่วางขายในไทยเลย ทั้งตัวของเคส นะครับ Flip Case อันนี้ คือที่ราคา หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะได้ทั้งตัวเครื่อง Flip Case ไปด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวของ Pencil นะครับ แต่เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าตัว Pencil เองนั้นเป็นอุปกรณ์ Third Party ที่ Honor นั้นเหมือนกับเขาเปิดระบบให้ ค่ายที่ต้องการทำอุปกรณ์เสริม Accessory เนี่ยสามารถเข้ามาทำแล้วก็ Honor จะเป็นเหมือนกับเป็นคนการันตีนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็น Stylus หรือว่าตัว Pencil ที่เรียกว่า Honor Choice นะครับ คือมี Third Party ผลิตให้ โดยตัว Honor Choice Pencil นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth นะครับผม แล้วก็เวลาใช้งานครั้งแรก pairing กับตัวแท็บเล็ตก็ต้องเสียบสาย Type C นะครับ ที่ช่องชาร์จ ของตัว Pencil กับตัว Honor Pad เก้า นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย มีพวกฟังก์ชันฟีเจอร์ gesture นะครับ กับตัวของ Pencil เยอะเหมือนกัน โดยเมื่อเชื่อมต่อแล้วก็จะมีเมนูของตัว Stylus ที่ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดโน้ตขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันโน้ตของทาง Honor นะครับ จะเลือกเป็นโน้ตที่เขียนด้วยลายมือของตัว Pencil ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของพวกโน้ตพิมพ์ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าตัวของ Honor Choice Pencil นะครับ ครับก็จะมี ฟีเจอร์อย่างเช่นการเขียนทันที ถ้าเกิดเราปิดหน้าจอไว้เอา Pencil มาแตะนะครับ มันก็สามารถใช้เขียนหรือว่าจดได้เลย เราไม่ต้องเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ มีเรื่องของ gesture นะครับ เมนูลอยนะครับที่สามารถจะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ แต่ว่าฟีเจอร์เสริมของตัว Pencil ตอนนี้มันก็จะมีแค่ประมาณ สามสี่ โหมดครับที่อยู่ในตัวเมนูลอยตรงนี้ ซึ่งในการใช้งานนะครับมันก็รองรับแรงกด สี่พันเก้าสิบหก ระดับนะครับ สามารถใช้งานตัวแอปพลิเคชันโน้ตได้ จะจดโน้ตนะครับหรือว่าวาดภาพ drawing อันนี้ก็จะมีการใช้เรื่องของแรงกดนะครับ เป็นตัวควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ความเข้มของเส้น เวลาที่เราวาดภาพหรือว่าจดบันทึกลงไป มี option ให้เลือกนะครับ เปลี่ยนหัวแปรงนะครับ หัวดินสอหัวปากกาก็จะมี สามสี่ รูปแบบเลือกความหนาของเส้นได้ แล้วก็มีตัว selection tool นะครับ อันนี้คือจากที่ลอง test มา ถ้าเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษ มันสามารถที่จะจับคำด้วยลายมือของเราเนี่ยให้กลายเป็นตัวพิมพ์ภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่พอเราทดสอบด้วยภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นเขียนว่าสวัสดีสวัสดีอะไรไป อันนี้ก็จะเจอว่า เหมือนกับตัวระบบของ Honor Pad ยังไม่ได้รองรับการตรวจสอบลายมือ แล้วก็กลายเป็นตัวพิมพ์ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผม test ดูก่อนนี่ นะ สวัสดี นี่นะครับ แล้วก็ลองนี่ใช้ตัว selection tool มาวงปุ๊บ มันจะมีการให้เราถอด ตัว เนี่ยเป็นข้อความนะครับ ก็จะกลายเป็น hello เห็นไหมก็แทนที่ด้วยปุ๊บไปเลย แต่พอเป็นภาษาไทยนะครับ ครับ ถอดปุ๊บ เนี่ยมันจะกลายเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ก็คือตัว HONOR Pad Application เนี่ยยังไม่รองรับเรื่องของการถอดลายมือภาษาไทยให้กลายเป็นตัวพิมพ์ไทยนะครับ ถ้าเกิดมีด้วยก็น่าจะครบเครื่องมากกว่านี้ โดยตัว HONOR Choice Pencil นะครับ อันนี้คือสามารถใช้ Navigate หรือว่า ปัดไถหน้าจอเมนูไปมาได้นะครับ แต่ยังไม่ได้รองรับในตัวระบบของ HONOR Pad ทั้งหมดนะครับ ก็คือไม่สามารถจะมาเขียนเป็นพวกการค้นหาคำค้นหาพวกนี้ได้ ส่วนใครที่เป็นสายเอาไว้ใช้ทำงานจริงจังนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าไม่ต้องกังวล คือบางคนบอกว่าเฮ้ยจะมีพวกแอปพลิเคชันอย่าง Office Doc อะไรใช้งานไหม Honor อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าก็มีส่วนของตัว Google Mobile Service มี Google Play Store ให้โหลดใช้งานนะครับ แอปตัวไหนอยากได้เกมเวอร์ชันไหนออกอัปเดตใหม่ ก็โหลดแล้วก็ติดตั้งอัปเดตจาก Google Play ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลกัน แล้วจริงแล้วตัวเครื่องเองก็ยังมีส่วนของตัว Honor Document นะครับ หรือ Honor Doc ที่มาเหมือนกับเป็น Office Suite เลย คือเราสามารถจะสร้างเอกสาร นะครับ จะเป็น Word Excel PowerPoint นะครับ ก็สามารถจะเลือกเปิดหรือว่าเลือกสร้างจากตัว Honor Doc ได้นะครับ โดยในพวกไฟล์เอกสารนะครับ พวก Word Excel PowerPoint เนี่ยก็สามารถจะแปลงเป็น พี ดี เอฟ เผื่อเอาไว้แชร์ส่งต่อได้ง่ายๆด้วย หรือถ้าเกิดว่ามีไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่แล้วนะครับ อยากจะเปิดใช้งาน อยากจะไปรวมกับไฟล์อื่น หรือว่าเซ็นเอกสารเพิ่มเติม ก็สามารถใช้งานผ่าน Honor Doc ได้เช่นเดียวกัน ประสบการณ์โดยรวมจากที่ลองใช้งาน HONOR Pad เก้า มาในช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะครับ ต้องบอกว่าประสิทธิภาพตัวเครื่องโดยรวมวันนี้ผมว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ราคาก็คุ้มนะครับ แต่ก็จะมีอยู่บางจุดเหมือนกันที่รู้สึกว่ามันขาดอยู่นิดเดียวเอง ถ้าเกิดมีการปรับหรือเปลี่ยนตรงนี้ครับ น่าจะครบเครื่องสุดๆไปเลยนะครับ เอาอย่างแรกคือเรื่องของตัวเคส เอาจริงตัวเคสมันก็ถือว่าใช้งานโอเคนะครับ Protective ใช้ได้เลย แต่ว่ามันขาดเรื่องของตัว Magnetic หรือว่าตัวแม่เหล็กไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการขยับอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบอาการแบบ คือไอ้ตัวขาตั้งเนี่ยมันทำในรูปแบบเดียว คือพับแบบนี้เลยนะครับ ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงได้อยู่นะครับ แต่ประมาณนี้จะเริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะหลุดไปปึ้งนะครับ มันจะมี เรื่องของตัว Flip Case อันนี้แหละที่ ถ้ามีแม่เหล็กนะ มันจะสมบูรณ์กว่านี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว HONOR Choice Pencil นี่แหละครับ ที่มันจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเท่านั้น ไม่มีจุดให้มาเก็บแปะรอบเครื่องได้นะครับ แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ย ก็ต้องชาร์จผ่านการเสียบสาย Type C อย่างเดียว อีกจุดหนึ่งก็คือตัว HONOR Choice Pencil นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับตัวเครื่อง Honor ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้สักพักหนึ่งอ่ะ บลูทูธมันจะมีการตัดการเชื่อมต่อ หรือว่าหลุดไปได้ พอหลุดปุ๊บเนี่ยก็ต้องเข้ามานะครับ Connect เชื่อมต่อกันที่ตัวนี้ใหม่ เรียกว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้งานตัวของ Pencil ประมาณ ห้า นาทีนะครับ มันก็จะมีการตัดการเชื่อมต่อเพื่อประหยัดพลังงานนั่นเอง โดยตัว Pencil นะครับไม่สามารถจะปิดได้นะครับ เวลาเราเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะทำงานต่อเนื่อง แล้วก็เหมือนกับเป็น Bluetooth Low Energy นะครับ สามารถอยู่ได้เป็นวันแหละ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการใช้งานเรียกว่า Standby ได้ยาวเหมือนกันนะครับ โดยตัวแบตเตอรี่ของเจ้า Pencil นะครับ สามารถเช็คได้ด้วยการเสียบสายชาร์จกับตัวเครื่องครับ เดี๋ยวลองให้ดู นี่แหละครับคือ HONOR Pad เก้า นะครับ แท็บเล็ตตัวคุ้มของแถมครบนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย จะเอาปากกา Pencil มาวางซะอย่างนั้น มันแปะไม่ได้ เดี๋ยวขอแถมท้ายนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้มือถือ Honor อยู่แล้วด้วย แล้วก็จัด HONOR Pad เก้า ไปนะครับ อันนี้มีฟีเจอร์ที่มันสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแชร์เน็ตจากมือถือใส่ซิมมา ก็สามารถแชร์เน็ตมาใช้งานบนตัวแท็บเล็ตได้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในระยะที่มันใกล้กัน รวมถึงตัว Connected Call นะครับ สามารถรับสายบนแท็บเล็ตก็ได้ สามารถจะแชร์ notification ให้เด้งเตือนบน สอง เครื่อง หรือถ้าเกิดมีการใช้งานแอปพลิเคชันบนจอมือถืออยู่ อยากดูบนจอใหญ่ก็สามารถโยนมาที่ตัวของ HONOR Pad เก้า ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ฟีเจอร์พวกนี้นะครับ มันจะใช้งานได้เฉพาะกับมือถือ Honor เท่านั้น วันนี้ผมพัฒน์และพวกเราทีม droidsans นะครับ ก็ขอลาไปก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหน เกี่ยวกับ HONOR Pad เก้า ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผม สวัสดีครับ